สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knights Kakao อีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งตัวละครครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ ไม่ใช่เพิ่มดิ <laughs> ต้องเป็นการ co กันครับระหว่าง Seven Knights กับ ดี เอ็ม ซี ครับหรือว่า Devil May Cry ครับผมก็ซีรีส์นี้นะต้องบอกว่า <laughs> ผมแทบไม่เคยเล่นครับ แต่ว่ารู้จักนะครับรู้จักเพราะมันเป็นเกมทางฝั่งคอนโซลครับผมจะเล่นจริงๆก็คือภาคสี่ครับที่มีเนโรเป็นตัวเอกนะครับ เพราะว่ามันมา มันมันมาลง พี ซี ด้วยนะครับแต่ว่าภาคหนึ่ง สอง สามนี่ แล้วก็ไม่ได้เล่นแล้วก็ภาคห้าก็ <laughs> หลังจากภาคสี่ไปก็ไม่ได้เล่นเลยครับ จะเล่นจริงๆจังๆก็คือภาคสี่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวหนึ่งตัวละครนะครับซึ่งเป็นตัวเอกในซีรีส์นี้นั่นก็คือนี่ครับป๋าดันเต้ของเราครับผมก็ไปดูกันดีกว่าครับว่าป๋าเรา มาแล้วทำอะไรได้บ้างครับผมไป ก็มาดูป๋าเราครับใน รูปลักษณ์ของอเวคครับก็เป็นตัวละครที่ต้องบอกว่าป๋าปกติก็เท่อยู่แล้วนะครับ <laughs> นี่ครับมาดูในรูปลักษณ์อเวคดูดูแบบนี้นี่เท่มากครับ เป็นร่างปีศาจสีแดงของป๋าแกนะครับอ่ะ ไม่เสียเวลาครับลุยครับเอาเวกเลยดีกว่า โอ้โหไม่ได้เจอกันนานครับยัง เหมือนเดิมนะนี่ครับโอ้โหครับ ป๋าแกเท่มากครับ แหมเมื่อกี้เห็นชักปืนมาไม่รู้ชักออกมาจากตรงไหน <laughs> ไปซ่อนไว้ตรงไหนโอ้นี่ครับมีดาบครับ อ่ะไปลองดู skill ป๋าแกครับอ่ะ มานี่ครับสำหรับป๋าดันเต้แล้วครับ passive skill ผม ก็การโจมตี ของป๋าแกครับจะติด critical นะครับ <laughs> เสมอครับผม แล้วก็ป้องกันสถานะให้ทีมสอง turn ครับผมมีเกราะกัน damage หนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับป๋าแก <laughs> skill ล่างครับโจมตีสี่เป้าหมายครับความแรง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้นะครับโดยไม่สนพลังป้องกันของศัตรูครับ โอ้ถือว่า ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้แรงครับ skill บนครับโจมตีเข้าเป้าหมายครับ ก็ ความแรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามฮิตทะลุ buff ครับวันนี้โอ้ก็ถือว่า โอ้โหสอง skill อันหนึงไม่สนพลังป้องกันอันหนึงทะลุ buff ถือว่าแรงครับ skill awake ครับผมโจมตีเข้ามาใหม่ครับ ความแรงก็ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็เพิ่มความแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อจำนวนศัตรูหนึ่งตัวที่หายไปครับ หายไปสี่ตัวก็ บวกเข้าไปอีกสองร้อยครับ <laughs> ถือว่าแรงมากครับ skill awake ครับผม อ่ะไปลองดูแอนิเมชัน skill ดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงครับผม นะครับโจมตีธรรมดาครับผม อือหือป๋าแก เอาลูกซองแฝดออกมายิงหน้าดื้อๆครับดู ติดขี้ครับ อือหือ อือหือจะควงลีลาแล้วเกิน อือหือลูกซองแฝดจัดไปสองนัด <laughs> skill ล่างครับ อือหือ อ่าปลาแกใช้ดาบครับมีหน้าเราพก อือหือ อืมทำไมใช้ก็ไม่รู้จะพกมาทำไมครับ <laughs> อยู่บนครับ อือหือ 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 โอ้โห skill เอาไว้ครับผม อือหือ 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 อือหือสับรัวๆแล้วครับ โอ้โห โอ้โห อือหือ เออโอ้โห ตีกับตีเบสบอลแล้วครับก็ถือว่าเป็นนะ combo สไตล์ Devil May Cry ครับปกติ ถ้าเราเห็นในเกมนี้ต้อง ฟันดาบต่อด้วยยิงปืนนะครับ แต่ว่านี่สาม skill หลักเนี่ย ฟันดาบอย่างเดียวครับ แต่ว่าโจมตีธรรมดาจะเป็นยิงปืนนะครับ ก็ในเมื่อมาแล้วครับป๋าแกครับ ไปไหนไม่ได้ครับ ต้องลง arena อย่างเดียวแล้วครับ ของผมครับ คนอื่นจะไปลงที่ไหนก็ช่างเขาเราไม่สนครับ ไป อือหือมาแล้วครับ โอ้เจอรีเทลโอแฟด ยอนฮีสามสี่ครับ แล้วก็ เมอร์คิวรี่ครับ โอ้โหนี่ครับ มาแล้วครับ โดดมากระโปรงเปิดใส่เป็นลมไปแล้วครับผาผมเป็นลมเลยครับ โอ้โหเจอแบบนี้เข้าไปป๋ารับไม่ได้ครับผมเลยจะดี โอ้โห แล้วยอนฮีดึงดาวลงมาครับ อืมเรียบร้อยครับผม ป๋าผม ล่วงทันทีครับ อือหือ แฝดครับ แฝดยิงใส่ครับ เป็นไงล่ะ โอ้โห ไม่น่ารอดครับทีมเราดูแล้ว โอ้ยเอโอตีไปติดสตันครับ วานกลางโลกเมอร์คิวรี่ โดดมา ใส่เข้าไปนี่แน่เรียบร้อยครับ ทีมเรายังอยู่อีวานขอเลือดนะครับ ขอเลือดก่อนครับ ตอนนี้ดึงครับ แล้วก็ ทะลุไป โอ้ไม่มีใครเป็นไรเลยครับ นิดเดียวครับ โอ้โห แล้วเมอร์คิวรี่อัดมาตรงนี้น่าจะเรียบร้อยครับหนึ่งตัว โอ้เทโอยังติดน้ำตายครับ แล้วก็นี่ครับ ตัดจันทราครับเร่ง turn ไหมครับ สักนิดนึงแน่เรียบร้อยครับ โอ้โห เทโอล่วงแล้วฟื้นครับยังฟื้นอยู่ โอ้โหเมอร์คิวรี่ นี่ครับ ป่าเศษแก้วเซน่าครับ เศษแก้วเข้าตา เทโอล่วงเลยครับ แล้วก็นี่ครับ ไอรีนสไลด์ใส่ครับเรียบร้อยไหม ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับตอนนี้ยังอยู่ แล้วโดดจิ้มเลยครับแฝด ไอรีนเจผมไปละ แล้วก็ ยังอยู่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่อัดเข้าไปครับ ยังครับยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้โหอืมอืม โดนเขาโดดเอาดาบ ปักอย่างนี้ครับเรียบร้อยไหมยังอยู่ครับเราก็มีเหมือนกัน skill นี้ นี่ไง อือเอาคืนไปครับผม เอาเฮลล่วงครับ เรียบร้อยครับ นี่แน่เรียบร้อยครับผมผ่านไปหนึ่งด่านครับ โดยที่ป๋าผม <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม อ่ะลุยต่อครับ ตัวอื่นขอตัวอื่นไม่ต้องแสดงมากครับอยากดูป๋าครับป๋าออก skill ครับ แค่ <laughs> นั้นแหละครับ มาถึงก็สับครับสับครับผม ย้อนยิงทิ้งเลยครับโอ้โห เกือบตายครับผม อยู่วานกลางโล่รออะไรครับตอนนี้ แล้วก็โดดมาอีกแล้วครับ แบบนี้ป่าผมหัวใจวายตายแน่นอนครับนั่นไงครับ แต่ว่ามีฟื้นครับผม กระโปรงเปิดมาแบบนี้ป่ารับไม่ได้ครับ โอ้โห ครับอย่าครับ ลิงเขา เป่าคนใส่ครับ โอ้โหแล้ว นี่ครับ นะป๋ามา skill ล่างครับ นี่นี่นี่ไงล่ะล่วงครับผม ไงล่ะ นี่ยิงอัดหน้าสักที อืม แล้วก็ น่าจะ เรียบร้อยไหมไม่ป๋ายังอยู่ป๋ายังอยู่ ขอดูขอดู skill ป๋า <laughs> ไม่แน่ อืมเอาครับล่วงอยู่ครับยังอยู่เอ้ายังอยู่ป๋าป๋าว่าไงป๋าว่าไงป๋าขอดู skill หน่อยป๋า แล้วชิบหายแล้วครับตอนนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ อืมโอ้โหป๋าผมล่วงไปแล้วครับ <laughs> อืม เอาแล้วครับเหลือเทโอตัวเดียวครับ ไม่ไง อืม ไม่น่ารอดครับผมฝืนมาฝืนมาก็ไม่น่ารอดดูละ โอ้โดนลิงตีหน้าทีเดียวก็ล่วงแล้วครับ อืม อ่ะลุยต่อครับผม อืมมาดูโอ้โหเจอโซอีครับ แบบนี้หุ่นกระป๋องแบบนี้ไข่แบบนี้ครับไข่จิ้มก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวโลนสับอีวานแน่นอนครับน่าจะไม่รอดดูแล้ว น่าอุ้ยยังอยู่วะยังอยู่วะอยากเอาเรียบร้อย ไอลินไม่ไหวครับนี่ครับสไลด์มา จิ้มไปทีนึงครับนี่ครับ เออเอาโดนตีตุยทองช็อตไปเลยครับ หายแล้วหุ่นกระป๋องซัดไปครับ แล้วก็ป่าเราป่าเรายิง skill บนครับไงล่ะหนึ่งตัวล่วงไปครับหุ่นกระป๋องเอาป่าโดนทีเดียวล่วงเลย แย่แล้วครับใส่ลูกโซ่ โอ้โห อันนี้ เทโอหอบเลยครับ <laughs> หอบแล้วเทโอ แก่แล้วไม่ไหวครับเทโอบอก เรานี่ครับไอรินมาเป็นไงล่ะเจอเพลิงอัศนีเข้าไปออ <laughs> โอ้โห โอลี เควียงล่มใส่หน้าไอรินระเบิดร่วงไปครับแต่ไอรินยังอยู่ครับแฝดแฝดครับแฝดเอาแฝดไปดัน skill วนอีกเอ้า ชีวิตเอ้า โอกาสโอกชนะครับผมเอ๊มันต้องแบบนี้ มาลุยต่อครับ อยากเห็น skill เวกป่าครับแต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดปลอดภัยถึงคงไม่รอดหรอกครับ เออ แล้วก็นี่ครับกลางโลกครับ ไอรีนมาครับโดด ใส่ก่อนครับนี่เลยเพลิงอัศนีครับ ระเบิดเพลิงอัศนีไงล่ะ นกโซอีถึงกับขนตูดไหมเลยทีเดียวแต่ว่านี่ครับโดน โดนลบบับไปครับหนึ่งที แล้วไงเทโอสับไปทีครับ นี่แล้วก็สไลด์มาซ้ายติดครับนี่สายฟ้าเพลิงอัศนี ระเบิดสนั่นหวั่นไหว โอ้โหแล้วก็กระตุกไปเลยครับผม <laughs> ตอนนี้ ดูครับ damage เป็นแสนแล้วเป็นล้านครับหมื่นล้านแสนล้านแล้วครับเนี่ยนะ สไปบอกมันจะอะไรอลังการอะไรขนาดนั้นโซอีขอยิงทีครับ ไปยังครับผมนี่ มาแล้วครับ เจอนี่ครับ วีหกเพลิงอัศนีครับนี่ อ่าแต่เลือดเขาไม่ลดสักตัว โอ้ตายไปแล้วครับ นี่ครับแล้วก็เดโรนหมั่นไส้มานานแล้วเจออีวานไม่ได้ต้องสับสองตัวนี้ แฟด แฟด skill วนครับไป นั่นแหละครับผม ป่าผมมียืนนิ่งอยู่วะ พี่ครับ พี่ไม่คิดจะออก skill ช่วยเพื่อนเลยครับพี่ ล่วงไหมครับ อ้าวป่ามาแล้วเว้ย skill วนครับผมโอ้โห ล่วงไปหนึ่งครับ เอาแล้วเว้ยป่ายิงทีนึงครับผมอ้าวแต่ติดไปครับ สองยิงหน้าไป ไงล่ะ โดนง่ำป่าล่วงครับ <laughs> เอ้ายังมีฟื้นครับลืมไปว่าป่ามีฟื้น แล้วก็ซัดเข้าไปครับผมนี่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 ไงล่ะ แล้วล่วงครับผม แล้วก็โซอีน่าจะยิงป่าครับ หมั่นไส้มานานแล้ว <laughs> เทโอครับ เร่งเทิร์นครับ ดูครับ แฝดผมว่าไงแฝดแฝดโอ้แฝดติดใบชิบหายแฝดติดใบอยู่ โอ้โหเทโอล่วงครับแล้วฟื้นใหม่ครับแฝดมาครับ skill ล่างจิ้มไปครับ ตายสักตัวหน่อยเว้ย จะได้มีกำลังใจเล่น โดนตีหน้าไปทีแล้วก็น่าจะเรียบร้อยครับผม อือหือ เทโอครับดาบตัดวิญญาณอ่ะนี่ครับสู้ไม่หนีครับโดนกระทืบอยู่หนีไม่ได้ครับโดนลุมอยู่ <laughs> อ่ะสู้ให้เต็มที่ครับ อืม โอ้โหแล้วก็ หมดหวังครับดูแล้ว <laughs> ดูสภาพแล้วน่าจะหมดหวังอือหือ อือหือดูครับ แล้วก็ เรียบร้อยครับสาดมาแบบนี้ครับเทโอยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังสู้ไม่หนีครับ เอ้ยยอมยอมไปเลยเว้ย <laughs> โอ้ขนาดนี้แล้วครับนั่นแหละครับแสบตาเป็นลมดีกว่าครับผม <laughs> มาครับลุยครับเจอลิงแบบนี้ครับ จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ลิ้นมาป่าแกไม่รอดสักเกมมาก่อนยิงก่อนครับยิงก่อนทำที่หลังอย่างน้อยก็ได้ออก skill ครับ นิดๆหน่อยๆนี่ครับซัดโอลี่ก่อนครับนี่ ทำป่าหัวใจวายตายไปหลายทีครับแล้วก็โดนสวนครับโดยสไปค์ครับนี่สไปค์โดดมาซัดก่อนครับ แล้วก็กลางโล่ครับอีวานครับผมโอ้โหแล้วแฝดครับ แฝด เราโดนก่อนครับ แต่ว่าไอรีนแล้วครับนี่ครับสไลด์มานี่เผงอัศนีระเบิดใส่นะ ไม่ระคายผิวสักตัว ลืมดูฝั่งนู้นยนฮีสามแปดที่หายนะครับ แล้วก็ออลลี่ดึงลงหลุมเลย โอ้โหป๋าเกือบม่องครับผม อีวานโดนล่มตีหน้าทีนึงครับ แล้วก็ เทโอเร่งเทิร์นครับ นี่แน่ ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะ แล้วก็โดนมาซับ โอ้โหป๋าไปก่อนเพื่อนแล้วครับตอนนี้ ยังฟื้นอยู่ครับ อือหือ อือหือนี่อัดให้กระเด็นครับอัดให้กระเด็นตอนนี้ดึงดาวลงมาครับเรียบร้อยครับ <laughs> น่าจะไม่รอดครับ โอ้โหครับหายหมดครับผม แต่ยังฟื้นอยู่ อยู่วานขอเลือดครับขอเลือด นี่แน่เฮ้ยหายครับหายไปหนึ่งตัว เอาแล้วเว้ยป๋าว่าไง ป๋าเฮ้ย <laughs> ทำอะไรสักอย่างดูเว้ย <laughs> นี่ยืนมาห้านาทีเลยเออนี่ นี่ หัดใช้บ้าง skill อะ โอ้ย ไม่น่ารอดครับทีมเราครับ ล่วงครับตอนนี้ครับแต่ว่าแฝดอะไรยังอยู่ครับ นี่แน่ นิดเดียวครับไม่ตายครับทีโอว่าไงฮะเทโอเฮ้ยเทโอเทโอ เอา ยิงโดนยิงใส่แบบนี้ครับ อ่ายังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ skill awake เรายังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่นั่นแหละครับ มาแล้วครับ ขอแล้วครับ
놀이는 여기까 지.
โดด ลงไป อืมนั่นแหละครับ เรียบร้อยไหม อืมโอ้งานสบายครับแบบนี้ อ่าก็ตามนี้ครับสำหรับดันเต้ครับผม
뭐 하고 놀까? 재밌는 거라면 뭐든지.
ก็ตามนี้ครับสำหรับรีวิวดันเต้ครับด้านความเท่นี่เราไม่ไม่แพ้ใครอยู่แล้วแต่ว่า <laughs> ลงสนามจริงๆนี่โดนอัดยับเลยครับ ก็ธรรมดาครับ ของผมแค่เวลสามสองครับ ของที่ใส่ก็กากะปกติครับผม อืม ทุก skill ของป๋าแกนี่รู้สึกว่าจะแรงนะครับ แต่ว่า passive ก็ดีครับ แต่ว่าอมตะมีปัญหา <laughs> นะครับอยู่ไม่รอดถึง skill awake ครับของผมนะ ของคนอื่นเวลสูงกว่านี้อาจจะดีกว่านี้ครับ แล้วก็จัดทีมที่เหมาะสมกับผมครับของผมนี่ก็คือ ทีมที่ลงไปก็ตามใจฉันครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ลงไปขำๆถือว่ามารีวิวสนุกๆครับรีวิว skill ให้คุณผู้ชมทุกคนได้ดูกันแล้วกันครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ของผมนี่กากทุกตัวแล้วครับ <laughs> ก็ขอบคุณครับ เหล่าแอดมินแฟนเพจ Seven Knights ชาข่าวทุกๆท่านครับ ที่สละเวลามาอัปเดตกิจกรรมอัปเดตนะครับ ทุกๆอย่างครับข้อมูล skill ข้อมูลการอัปเดตของเกมทุกๆอย่าง นะครับ ให้ผมได้มีอะไรให้ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูครับ ขอบคุณ นะครับ คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ที่ยัง ติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกคนครับผม ก็ตามนี้ครับสำหรับวันนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม